สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ลิเวอร์พูลอัปเดตกับช่อง RedDevotee ครับ วันนี้มีข่าวที่แฟน ๆ รอคอย นั่นคือการเดินทางของทัพหงส์แดง สู่เอเชียเพื่อทัวร์ปรีซีซั่นลิเวอร์พูลเดินทางถึงฮ่องกงแล้ว พร้อมลุยปรีซีซั่น สองพันยี่สิบห้า เดินทางถึงแล้วเมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลได้เดินทางถึงฮ่องกงแล้ว หลังจากบินตรงจากอังกฤษเพื่อเริ่มต้นการทัวร์ปรีซีซั่นในเอเชีย ทีมงานและนักเตะ ยี่สิบเก้า คนได้ลงเครื่องและเข้าที่พัก เพื่อปรับตัวกับสภาพอากาศและเวลาที่แตกต่างกัน ขุมกำลังพร้อมลุย อาเน่สล็อตได้นำทัพใหญ่มาฮ่องกง โดยมีนักเตะตัวหลักอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ดาร์วินนูนเยส โคดี้กักโป ลุยส์ดีอาส รวมถึงนักเตะใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาอย่างโฟเรียนเวิร์ส จอร์จี้มามาดาชวิลลี่ เจเรมี่ฟริมปง และมิโลสเคอร์เคสมาร่วมทัพด้วย ผู้รักษาประตูอาลิซงเบเกอร์ มามาดาชวิลลี่ วูดแมน เพ็กซี่ มิเชอร์ กองหลัง เฟอร์กิลฟานไดค์ อิบราฮิมาโกนาเต้ โจโกเมส คอนเนอร์ แบรดลีย์ ฟริมปง เคอร์เคส แอนดรูโรเบิร์ตสัน คอสตาซิมิกาส สตีเฟนสัน กองกลางไรอันกราเฟนแบ็ก โดมินิกโซบอสไล เคอร์ติสโจนส์ วาตารุเอนโด บ๊อบบี้คลาร์ก เจมส์มอร์ตัน ฮาวิเอเลียต อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ กองหน้า โมฮัมเหม็ดซาลาห์ เวิร์ส กัปโป ดีอาร์ส นูนเยส เบนโดก ริโอ เอนกูโมฮา นักเตะที่ไม่ได้เดินทางมา มีรายงานว่าเฟเดริโกเคียซ่าไม่ได้เดินทางมาร่วมทัวร์ด้วย เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย โปรแกรมการแข่งขันที่ฮ่องกง วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลิเวอร์พูลจะลงสนามพบกับปีศาจแดงดำ เอซีมิลาน ที่สนามคายทักสเตเดียม หลังจากนั้นจะเดินทางไปญี่ปุ่นเพื่อพบกับโยโกฮาม่าเอฟมาริโนสในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม กิจกรรมนอกสนาม นอกจากเกมการแข่งขันแล้ว คาดว่าจะมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้แฟนบอลในฮ่องกงและภูมิภาคเอเชียได้ใกล้ชิดกับสโมสรมากขึ้น เช่นการซ้อมแบบเปิด Open Training การพบปะและทักทายกับนักเตะและตำนานสโมสร Meet and Greet เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์กับแฟนบอลนับร้อยล้านคนในเอเชีย บรรยากาศการฝึกซ้อม มีภาพและข่าวออกมาว่านักเตะได้เริ่มปรับตัวและลงฝึกซ้อมเบาๆ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเกมแรกในปรีซีซั่นที่ฮ่องกงแล้ว บรรยากาศเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและสนุกสนาน